เห็นแล้วรถติดไอ้เหี้ยเขาขนเหี้ยอะไรกันวะเฮ้ยหลังคาเหลืองๆใครแม่งวะทำรถติดวะแล้วก็ว่าเฮ้ยบ้าไปแล้วไอ้พวกนี้เอ้าเหี้ยเต็นท์กูนี่วะ
หนึ่งสองสาม ไม่ได้ ไปหน้าบ้านเลย เอา ถอยมา มามาไปเลยไปเลย ไปไป เดี๋ยว ไอ้ลอง ลองมึงวิ่งกลับไปเอาตู้เชื่อมไปเร็วรีบวิ่งไอ้เดมึงไปเอาเหล็กของมึงวิ่งไปดูหลังบ้านมีอิฐบล็อกหรือเปล่านั่นตั้งกับพื้นเลย
เอาเอาก่อนเลย ดันทางกระดาษเลยพี่อย่าเหยียบกระดาษไป ไปเอางานเบาก่อน แล้ว
เอา
เอา
หนึ่งสองสาม
โอ้ย เออนั่นนี่ พอล้อตรงล้อตรงล้อตรง
ช้าๆนะช้าๆ ได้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  ไปไปไปช้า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 
มาข้างหลังเข้าเลยเข้าเลย พอดีพอดี
ๆนี่คือความสามัคคีของทีมงานไปแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเราโตรถดีนะครับชื่อนี้ ไม่ทำรถยอมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ